ทุกคน ตอนนี้ถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว แม่เจ้าเสือไม่น่าอยู่เพราะว่าปิดประตู ก่อน ฮะ อืม เสือเธอนี่นะ มามามา
โอ้โหลึกเป็นลึกว่ะ
มันกันเลยครับไอ้ช่วงนั้น
มาเร็ว
มา
มันมาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวไปยอมอยู่แล้ว
กับข้าว
เปียกถังมัด
เดี๋ยว
จะคืนรถมัด
เดี๋ยวกินข้าวกัน
รถละ
อืม
ปีนี่นะอีเดียดมันนะ
ทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงติดสัตว์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคน เสือเขามีพฤติกรรมไง เขาทำหมันแล้วนะ แต่มันมีหมาตัวเมียมาล่อเนี่ยเสือเขาจะไม่อยู่บ้าน ดื้อกับแม่มากเลยเนี่ย เห็นบอกแม่บอกว่าโวยวายทำลายข้าวของเนี่ยอยากจะออกนอกบ้าน ข้าวปลาก็เนี่ยเห็นไหม ยังไงเนี่ยฮะ อุตส่าห์ทำมาให้เนี่ย
ข้าวก็บอกกิน
อื
แต่ว่ากับกินแรงกับกินเอ
ม มัวติดตัวเองทำหมันแล้วนะเนี่ย
อเนี่ย น่ากะ
อ๋อ
ปี ได้บุ
ยังไงนะไม่เข้าใจนะ ฮะไม่เข้าใจเลยเนี่ยฮะ
ลำเสียห่วง
ฮะทำไมนะ ฮะ ทำไมยังดื้ออย่างนี้ฮะ
ห่วงอีแดงน่ะนะ
เออเป็นห่วงคนอื่นไม่ห่วงตัวเองเลย เขามีบ้านนะ
ห่วงแล้วก็ แล้วก็จะไปหืนเปิดแล้วตัวเอวตัวกับแบบเหมือนเปิด
อืม
ปาดไปแล้วก็ยัง
อืม
ตีละหัวใจ
ไปติดสัตว์ได้ไงงงทุกคนนี่ทำหมันแล้วนะ
เออ
ไปทำหมันหมดแล้วเนี่ย เนี่ยไก่ก็ไม่มี
มันเข้าใจป่ะนี่แล้ว
อะไรไม่มีแล้ว เสือนะ เออกินข้าว อะไรขนาดนั้นนี่มันไม่ใช่นะ
วันนี้ วันนี้ปีมีเวลาห่อข้าวเลย
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องครับผมอืมอย่าไปนี่เลย อืม สองตัวนั่นก็เหมือนกันมือม้ากับมาได้
เออ เดียดแหละ
มือม้านะผมไปบ้านนะ
อืม
นั่นแหละเละ
เละอ่ะ หันแล้วเต็มดีละอ่อนนี่ ลึกเป็นลึกกว่า
คือทุกคนก็คือ ที่ต้องเข้มงวดคือกลัวรถไงทุกคนเข้าใจไหม
โอ้ทั้งรถทั้ง
คือรถหน้าบ้านมันวิ่งไวแล้วมันมีหมาตัวเมียมาล่อไง มัดก็ไม่ได้ มัดก็โวยวาย
มัด โวยวายเด็ด
ปกตินี่ไม่ได้นะมันเป็นช่วงติดสัตว์ไม่เข้าใจจริงๆติดสัตว์อะหมาทำหมันแล้วไม่น่าจะนี้เลยอ่ะ เสือเธอนี่ เธอที่แปลกมากเลยนะแปลกประหลาด โอ้นี่ขนาดทำหมันก่อนทำหมันนี่สงสัยมาบานเลยนะเนี่ย
เราเรื่องทำมันตั้งห้ากันน่ะ
ทำนี่มาบานเลยนะ
โอ้หมาเลยอะ
โอ้เป็นห้าวันหกวันนะ
มาแล้วนะมันจะมามาแล้วนะ
อืม
คุณน่ะเจ้ามันติดซัดแล้วคุณน่ะ
แม่นแม่นนี่ขนาดทำแล้วเนี่ยอืม
ขนาดทำแล้วนะ
โอ้ก่อนทำเนี่ยจับ
ยังขนาดนี้นะ
จับจะอิ่มอยู่นะมันทำเนี่ยอยู่บ้าน
มันอยู่ไหม
ก็นี่ก็เหมือนกัน ก็นี่ก็เข้าบ้านนะ ออกแล้วเหมือนเข้าบ้านเหมือนนี่เลย
เออ
จะต้องห้องน่ะ
เออ
ต้องทำเป็นบอกจะไปแล้ว
น่าจะเหนื่อยก็มันแต่เหนื่อยก็บัดนี้นะก็พอเราเข้ากับกินต้มจีนนะ
อืม
กับกินจะเบาจะมะนะ
อื
ล้มขึ้นนะ
ม
จากก็จากกินได้อะ กินจะกินยังเหลือกินได้อะ
เขาอุตส่าห์ทำให้เธอเนี่ยฮะเข้าใจไหมเนี่ยฮะ ฮะเออนี่นะ
ล้มแบบนี้อะ
อืม
ล้มดีกับบัดนี้นะ ขนาดทำหมันนะ
ไม่ใช่นะ
ทำน้ำทำไม้กันนะพี่ว่า
โอ้ผมทำนี่มันปิด คือตัวไอ้สองตัวนั้นมันมามันก็ไปหาเขาเหมือนกัน
ฮะ
ก่อนสองตัวนั้นมันมามันก็ไปหาเขาเหมือนกัน
เออ
แม่นะครับ อุ้มเป็นคนเลี้ยงไง
อุ้มหุ่นเลี้ยง
ช่วงที่สัตว์
ยังเบียดเบียดกันกับละอ่อนนี่ ครับ อือ
จมตายเด็ดตาย ตายอ่ะเหลือเฮ้ยบ่าเฮ้ยอ่ะ
เสือ เห็นไหมรถวิ่งเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย เขาติดไงทุกคนเขาติด อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงติดสัตว์มันจะมีหมาตัวเมียอยู่ตัวตัวเล็กๆแล้วตัวผู้ เนี่ยเขาจะไปหาถ้าถ้าเสือไม่ไปหาสองตัวนั้นก็มาหาเนี่ย
น่ากะ
แล้วก็คุมไม่อยู่ทุกคน นี่นี่ขนาดทำหมันแล้วนะ ถ้าไม่ทำนี่ไม่อยู่เลยเนี่ย อืม มันอะไรขนาดนั้นนะเสือ
ข้าวก็มากินข้าวน้ำก็มากิน
ฮะ อะไรขนาดนั้นข้าวปลาก็ไม่กินเป็นยังไง ฮะ
โอ
มั้นคิดอะไรขนาดนั้นคิดถึงเขาเหรอ
ย
อืมเดี๋ยวเขาทำตาดิ
น่ากะ
อะไรขนาดนั้น
แต่ว่าว่าโต
สมาธิต้องมีสมาธิหักห้ามหักห้ามใจสมาธิ ต้องมีสมาธิ เออ
เป็นห่วงมันน่ะน่ะหัวไปโดนยา
เออเขาเป็นห่วงเธอนะที่เขาดุเธอเนี่ยเขาห่วงนะ ถ้าเธอไปโดนรถชนโดนยากลางทุ่งทำไง
โดนรถจนอ่ะ
นะ
โดนอย่างสปะ
คราวนี้คือมันนี่นะ ไม่ได้โชคดีเหมือนทุกครั้งนะ นี่สองสามครั้งแล้วทุกคนที่เขารอดมาเนี่ย เนี่ย รอดมาจนนี่เห็นไหมหลายอย่างในปากก็แหว่งเห็นไหมเนี่ย
หูก็วะ
หูก็ว่า
ลิ้นกะฉีก
ขาก็นี้กระเพก
ขากะเป๋
ไม่ได้นะ มัดก็ไม่อยู่ทุกคน มัดแล้วโวยวายถ้าเขาจะไปอ่ะ
ไปอย่างเดียว ผลอย่างเลยอ่ะ
ไม่ต้องไป
ตาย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 เลยอ่ะ
นะ ฟังนะ
ต้องว่ามาเดือนเดือนที่สองนะ
อืม
มันหัวใจอ่ะ
อืม รู้เรื่องไหม อืมมันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ อืมอะไรจะขนาดนั้นฮะ เราทำหมันแล้วนะ อืม เข้าใจป่ะ อืม อืม เดี๋ยว ทุกคน นั่งบน ผมนั่งคุยกับแม่เจ้าเสือนะเขานั่งฟัง นี่ที่ทำแบบไปเต็มเรียบร้อยนะจริงๆไม่นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักเขาจะไปเหรอต้องไป แต่คือยังไงก็ก็ต้องปล่อยเขาทุกคนแต่คือก็เหมือนที่ผมบอกอะห่วงห่วงรถอ่ะ อืมบางทีหมาเขาติดสัตว์แล้วก็จะพากันไปทุ่งนาอย่างนี้เนาะ นี่มัดแล้วเขาเอาไม่อยู่ไง เสือเขาโวยวายเวลาเขาโวยวายนี่ ผมไม่ ไม่เคยถ่ายนะเวลาตอนเขา วีนอ่ะ อืม ข้าวเห็นไหมข้าวก็ไม่กิน อืม โอเคนะเดี๋ยวฉันจะกลับแล้วเดี๋ยวแม่เธอก็ปล่อยนะเพราะว่าแม่เขาจะพา อ่าคุณยายไปหาหมอ นะลูกนะ อืม โอเคเดี๋ยวฉันกลับละ
เราจะไปกี่โมงกันเมื่อมานี่
อืม ไปถึงฉันไปแล้วนะ นั่งลงดีนั่งลงดี นั่งลงดีโอเคนั่งลงจะไปละ โอเคนะ นั่งลง อืม จะไปแล้วครับ ลูกพี่นอน ไปละ เสียงดัง วันนี้เรามา ทางวัด ก็ล่ำเธอเคยมาป่ะทางนี้ฉันยังไม่เคยพาเธอมาเลยนะ ทุกคน วันนี้มีของขวัญมา หนึ่งกล่องครับ อ่า วันนี้ผมมาเปิดในห้องเพราะว่ากอลัมน์เขานอนอยู่ข้างบนผมกลัวเปิดข้างนอกแล้วได้ยินปกติไม่ได้เปิดเพราะว่ากอลัมน์กวนไง วันนี้ก็เลยมาเปิดเดี๋ยวช่วยเจนนี่มาเปิดด้วยของใครเดี๋ยวเรียกเจนนี่ก่อน จอนไปนี่ ไปนี่ นี่นี่กัน นี่กันมานี่เร็ว มานี่เร็วจอนมานี่เร็วเข้ามากัน มานี่มานี่มาดูนี่นี่เข้ามา เจนนี่เข้ามา เดี๋ยวเร็วมานี่มานี่ เข้ามานี่เร็วเร็วมานี่ มานี่เข้ามานี่ เข้ามานี่ มานี่เร็วขึ้นมาขึ้นมา มาเร็ว ไอ้ที่เข้ามาเข้ามา เจนนี่ไม่เข้ามา เร็ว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  จอน นี่เร็ว เดี๋ยวนี่ มานี่นี่นี่ นี่ มาทางนี้เลยจะนี่มานี่ นี่เลยมานี่เลย มานี่เร็วเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดประตู เข้ามา เข้ามาจะนี่ไหม อะไรอะพ่อมีของขวัญมา วันนี้มาเปิดกับคุณจอนนี่ครับทุกคนเพราะว่า ต้องแอบกอลัมกอลัมนอนอยู่กับคุณนายอยู่ข้างบนเปิดเลยของใครครับพ่ออ่านี่ของคุณครูแปดริ้วเนาะกล่องหนึ่งเดี๋ยวพ่อเปิดเลยนะ โอ้จอนนี่โอ้ของขวัญลุ้นด้วยนะได้ได้ได้เดี๋ยวพ่อเปิดเลยนะรู้นะไม่ต้องลีลานะรู้นะ เปิดเลย ถ้ากอลัมอยู่นี้เปิดอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน วุ่นวาย อ่า คุณครูแปดริ้วส่ง มีขนมมานะมีขนมเด็กๆนะ มากครับ อ่ามี มีขนมหลากหลายเลยครับขนมของเด็กๆหลากหลายเลย มีทั้งอกไก่ด้วยครับผมขอบคุณมากเลยครับ แล้วมีทั้งกระดูก มีทั้งกระดูกนะ กระดูกอ่า กระดูกขบเคี้ยวครับผม ขอบคุณมากครับ ครับผม แล้วมี อ่า ที่เป็นแท่งไว้สำหรับอ่าเด็กๆเคี้ยวเล่นนะขอบคุณมากครับผม อ่า ก็มีอาหารเม็ดให้มาหนึ่งถุงครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณครูแปดริ้วครับ เดี๋ยวให้รางวัลเจนนี่ก่อนนะ อ่ะมาให้รางวัล ได้รางวัลแล้ว เอาไปกินข้างนอกเหรอ ไปจะไปกินข้างนอกเหรอ มารยาทดีโอเคเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้ ตอนนี้ก็เปิดเสร็จแล้วครับทุกคนตอนนี้เขาก็ได้ อกไก่ไปชิ้นเขาไปกินข้างนอกเขาไม่กินในห้อง ก็ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาขนมไปให้เด็กๆนะให้เด็กๆเอ่อ เอ่อกินกันนะเด็กๆเขาคงจะดีใจกันมากนะก็ขอขอบคุณคุณครูแปดริ้วอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ขอให้ อนุโมทนาสาธุก็ขอให้ผลบุญส่งไปถึงท่านนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ้าวรออยู่แล้วเหรอเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยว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  รอก่อนอย่าเนาะหยุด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  ใจเย็นใจเย็นหนูอืมใจเย็นโอเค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 อันน่ะแค่ชั่วโมงเดียวเองนะพวกเธอเนี่ยอะไรกันมาขนาดนั้นเลยฮะหนู อืม อะไรกันนักหนานี่อืมกอดกันทุกคนเลยอาจจะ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  ถ้ากันหายไปเป็นวันพวกเธอจะทำยังไงเนี่ยฮะ แค่ชั่วโมงเดียวเองนะ อืม อืมจะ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 กอดทุกคนเลยมามาเวลเธออย่า หวงนะอืมน้องหญิงอืมถอดชุดยังสวยเลย เนี่ย อืม